เริ่มเกมครับ เอาแล้วครับ เปิดเกม5ดาวสุดมันแน่ๆครับ ครับ นภพจันหอมครับ แล้วอู่สุรเดชจับบอลลั่นไปหน่อยครับเปิดทันแรกไม่ค่อยดีแต่จตุรงค์เหมือนรอบอลตกตรงนี้ซันเดย์ตรงนี้เคลียร์พลาดครับจตุรงค์สิภูมิแล้วยกมาซันเดย์ตรงนี้มา ผมขอฝากหน่อยครับ พี่ทางพี่ก๊อฟสุขพัฒน์นะครับ แล้วแต่ขอโยนลูกนี้ธนทรัพย์หัว มาเลยครับโอ้โหเอาแล้วครับ1-0สำหรับธนทรัพย์ศรีโกตเพชรครับมา โอ้โหขนลุกเลยครับช็อตตรงนี้ครับฝากถึงคุณแม่ด้วยครับวันนี้ธนทรัพย์ยิงได้แล้วครับทวิทยาครับคุณแม่ทวิทยาวันนี้ธนทรัพย์ทำให้เห็นแล้วว่ายิงได้ครับ โอ้โห 1-0แล้วครับตรงนี้ออกนำแล้วครับ ตรงนี้โยนมาแหม่ธนทรัพย์ได้โขกมาเหมือนจะไม่ดีแต่แหม่มันปลิ้นเช็ดเสาไปแล้วเด้งหายเลยครับ
ครับผู้ประตูให้สโมสรธนบุรียูไนเต็ดขึ้นนำครับได้แก่ผู้เล่นหมายเลข 11ครับ
โอ้โหธนทรัพย์ครับ โขกเข้าไปครับ อีกหนึ่งครั้งครับ ได้ยกมาตรงนี้ธนทรัพย์ได้โขกไปอะครับ
ธนทรัพย์ศรีโกตเพชรครับ
แม่ เรียบร้อยเลยครับโกวิทอยู่ที่บอล โกวิทแปะมาหาเพื่อนติดนราธิปเครือนยาออกบอลไม่ค่อยดีเหมือนกันครับทัพหลวงยูไนเต็ดครับ จะว่าออกบอลจังหวะอะไรไม่ค่อยชัวร์ครับ แล้วยกมาแล้วปิยพงษ์เก็บเกี่ยวตรงนี้เหมือนจะตอกส้นหาสุรเดชคู่หูนรกแตกก็เรียบร้อยเลยครับ โอ้โห ปิยพงษ์พุทธวีแอสซิสต์ครับ มาชี้หาปิยพงษ์ก่อนเลยครับ สุรเดชกลั่นขำยิงเข้าไปอีกเพิ่มบวกประตูตัวเองให้เพิ่มฤดูกาลนี้ไปเป็น2ประตูแล้วครับสำหรับสุรเดชครับ โอ้โห
ผู้รับประตูที่2ให้สโมสรธนบุรียูไนเต็ดขึ้นนำได้แก่ผู้เล่นหมายเลข7สุรเดชกันขำครับ
มาดูตรงนี้ครับมาชี้เนี่ยครับ ตรงนี้ปิยพงษ์หลอกตอกส้นงามๆเลยครับสุรเดชครับโอ้โหคู่หูครับ ลงคู่กันเมื่อไหร่เนี่ยนรกแตกเมื่อนั้นครับสำหรับสองคู่หูครับปิยพงษ์แล้วก็สุรเดชกันคำครับประตูที่2มาดูกันอีกหนึ่งครั้งครับสุรเดชได้ง้างเต็มๆโอ้โหติดบอลฉลับเลืองชัยไปด้วยครับ ยกมาชุดนี้ทัพหลวงยูไนเต็ดหาซันเดย์เก็บเกี่ยวเล่นไม่ได้ครับ แล้วยกมาได้โขกเน้นๆแล้วติดโอ้โหมาข้ามคานครับรัฐสุริยฉายผู้ตัดสินนี่มันจะมาได้เปรียบก่อนครับมา ผมเห็นหลังไวๆเนี่ยนึกว่าจะเป่าแล้วแต่ไม่เป่าอ่ะตามได้เปรียบครับตรงนี้มาสู่ปิยพงษ์ ปิยพงษ์พุทธสุภีครับโอ้ยิงได้ครับปิยพงษ์ครับ โอ้นราธิปเครือรัญญาครับ 3-0 ไปแล้วครับในครึ่งแรกวันนี้ครับ โอ้โหมาดูตรงนี้ครับปิยพงษ์ครับ โอ้ โหแม่ นราธิปครับ เนี่ยครับจิ้มเข้าไปประตูที่11ของเขาครับ โอ้โห
ที่3
ทัพหลวงตรงนี้ยังได้อยู่ครับเปลี่ยนแกนมาหาธีรวัฒน์ตรงนี้เอาเป็นบอลแบบซันเดย์ super save ครับซันเดย์ยิงแต่พัฒนพงศ์จรูนเซฟครับโอ้โหตรงนี้ของทาง ซันเนี่ยง้างเต็มๆเลยครับซันเดย์ครับ พัฒนพงศ์จรูนเซฟครับโอ้โห สุขด้วยครับ น่าจะเป็นแฟนบอลทัพหลวงครับขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์ครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพี่ๆไว้ด้วยสุรัตน์โอ้โหลอดขาสุรัตน์สุริยฉายแล้วแปะมาแล้วเรียบร้อยครับโอ้วันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ธนทรัพย์บวกประตูเพิ่มได้อีกแล้วครับ โอ้โหธนทรัพย์10ประตูแล้วครับ โอ้โหวันนี้ธนทรัพย์ครับ โอ้โห ธนทรัพย์ครับโอ้สุรัตน์นี่ก็ assist ได้อีกหนึ่งครั้งครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับโอ้โหเอเลยครับ เนี่ยสุรัตน์สุริยฉายวันนี้ top form เหลือเกินครับลอดขาไปหนึ่งครับโอ้แล้วล็อกไปอีกหนึ่งแล้วเรียบร้อยเลยครับ
ครับผู้นำที่ให้สโมสรชลบุรี
โอ้โห
ครับได้กับเลสเหลือ11
มาเรียบร้อยเลยครับมาดูอีกหนึ่งครั้งครับจังหวะลอดขาครับโอ้โหลอดขาสวยๆเลยครับสุรัตน์อีกหนึ่งทีก็หลอกไปอีกหนึ่งกลุ่มแล้วยิงชัตเตอร์นี้เรียบร้อยประตูที่4ครับเฉียบขาดเฉียบคมครับธนทรัพย์ครับ
0-4 ครับและจบการแข่งขันใน 45 นาทีของครับสโมสรทัพหลวงยูไนเต็ดครับ
โอ้แล้วจบเลยครับแบบนี้ครับครึ่งเวลาแรกครับจบลงไปแล้วครับ
ตามหลังสโมสรชลบุรียูไนเต็ด 0-4 ครับ
0-4 ครับโอ้โหธนบุรียูไนเต็ดครับ
พักกันอย่าง
วันนี้ซันเดย์ยกข้ามนภพจันหอมแล้วยกด้วยหมาโอ้แล้วหัว own goal ครับ สิริมงคลขุนพานเพลิงครับ
โอ้โห
เป็นจังหวะ own goal ครับมา โยนมาของซันเดย์ครับโขกไม่ขาดครับตามมาแล้วครับ4-1ครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับ
ให้ มา1
ยกมาของซันเดย์นภพจันหอมพรวดไปหน่อยครับ ตรงนี้มาแล้วจังหวะ own goal ครับของสิริมงคลและโมงแหว เล่นย้อนกันมาครับแล้วโอ้โหไปเข้าทางนราธิปเครือรัญญายกมาหาปิยพงษ์พฤกษสุพีมาทำเกมลุกเพลินๆก็ต้องระวังจังหวะสวนกลับแต่ตรงนี้ไม่ล้ำหน้าแล้วตรงนี้ผู้ตัดสิน เป็นจุดโทษหรือเปล่าครับ น่าจะเป็นจุดโทษครับมาดูจังหวะนี้ครับคือลายเนี้ยไม่ล้ำอะขบวนเช็คพลาดครับ นี่ครับโอ้ยหลุดมาแบบนี้เดี๋ยวจะมีใบอยู่หรือเปล่าครับมาดูตรงนี้ครับปิยพงษ์พฤกษสุพียิงมาหายเลยครับโอ้จะไปเหลืออะไรขอซูมดูทีหนึ่งครับเนี่ยครับเอาครับมา
ครับผู้นำที่ 5 สโมสรธนบุรียูไนเต็ดนะครับได้กับหมายเลข 10ครับพิพงศ์พุทธสุดีครับ
ปิยพงษ์พฤกษสุพีครับ เบิกประตูได้ครับ ยิงได้ครับปิยพงษ์พฤกษสุพี ดูตรงนี้สุทธิพัฒน์พุ่งเนี่ยแหมพุ่งถูกทางแต่ก็ไม่เหลือครับเองโดนกวาดตรงนี้ที่บอลแต่สุรัตน์ตรงนี้สุรเดชมีเพื่อนปิยพงศ์พุทธวีขอปั่นแฮตจูยังแบตริกครับ โอ้โห ปิยพงศ์ โอ้แล้วเนี่ยตัดกลับมาได้เนี่ย โอ้โหหลอกตรงนี้ธนทรัพย์ศรีโกตเพชรครับมีนราทิพย์วิ่งควบตามมาอยู่ครับแล้วจะแปะมาจะน่าจะกว้างๆเนี่ยให้ทางแล้วอุ่นธนทรัพย์ปั่นโค้งๆเรียบร้อยเลยครับโอ้โหธนทรัพย์ครับ จอดปั่นโค้งๆสวยๆของเขาครับประตูที่6-6 ประตูต่อ 1แหม่เอาอีกแล้วครับไป ครับโอ้โห
ครับประตูที่ 6 ให้สโมสรชลบุรียูไนเต็ดได้แก่ผู้เล่นหมายเลข 11 ธนศักดิ์ศรีโกตเพชรครับ
มาดูจังหวะครับ ปั่นโค้งๆให้หายเลยครับธนทรัพย์ครับ โอ้มาดูตรงนี้แกเล่นเองไปเองอะครับสกัดพลาดครับเรืองชัยอะครับแล้วดูจังหวะปั่นโค้งๆของเขาครับโค้งขนาดไหนต้องไปดูครับเนี่ยครับหายไปเลยครับ แล้วยกมาตรงนี้โอ้พักอกสวยๆเลยครับซันเดย์แต่เพื่อนไม่อยู่แต่ช่องนี้ขอปั่นบ้างเซฟ super save ครับยิงว่าดีแล้วแต่เซฟดีกว่าครับโอ้โหแม่เซฟสวยๆของพัทรพงศ์จรูนวันนี้ครับ พักอกมาแบบนี้แล้วดูต้องมาดูตัววิ่งนะครับ
ครับสโมสรชลบุรียูไนเต็ดมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นครับ
โอ้โหภูวเนศครับ โอ้ภูวเนศยิงแล้วแต่เซฟครับ
ผู้เล่น
แล้วซันเดย์เก็บเล่นได้ แล้วทะลุมาโอ้ตรงนี้แถว2ได้ปั่นโค้งๆหายเหมือนกันครับภูวเนศครับ โอ้ภูวเนศครับ ภูวเนศทำได้ครับแม่
ผู้ส ให้สโมสรทัพหลวงยูไนเต็ดได้การ
ทองคุยครับบวกประตูเพิ่มให้กับตัวเองสำหรับภูวเนศครับ
สองเป็นกระบอกให้กับผู้เล่นหมายเลข 10 ภูวเนศทองคุยครับ
เบิกประตูเป็นประตูที่8ของตัวเองครับเนี่ยครับ
และสโมสรทัพหลวงยูไนเต็ดมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นครับ
ยิงย่อยๆเข้าไปเลยครับมา แล้วยกมาแหมได้โค้งมาก่อนนะครับ แล้วจะอีกทีอีกชุดไหมครับตรงนี้ครับแล้วโอ้โหม้วนสอนมาจะตุดลงโดนกวาดขวางผู้ตัดสิน เป่าหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับ